สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะฮะ เราเจอสิ่งมีชีวิตนะฮะ เขากำลังทำอะไรกันอยู่ไม่รู้นะฮะ มันเห็นป่าวะเฮ้ยเห็นเลยเห็นเยอะ โอเค มาต่อเมื่อกี้ ผิดพลาดประการใดหน่อย โอเคนะทำอะไรกันอยู่ไม่รู้ กำลังโจตีกันนะฮะดูด้วย เขาทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะ แต่เสียดายช่องมันเล็กไปหน่อยนะเราไม่ค่อยเห็น โอเคแล้วหมายพวกนี้กำลังทำอะไรกันอยู่จูจีกันแน่เลย อุ้ยตัวเสือไม่ตัวเสือมา อุ้ยเยอะโอ้ใครวะเนี่ยไอสัตว์ โอเคผมว่าผมต้องส่งวิดีโอนี้ให้ ต่างโลกดูว่า มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ทำไมเขามาอยู่กันสองคนเนี่ย ให้ตายเถอะซาร่า ไม่กอด